อ่าโอเค ต่อมาเป็น quest ที่สองนะครับ ก็ต่อจากเมื่อกี้เลยนะ นะครับคลิปอาจจะไม่ได้ตัดอะไรมากมายนะครับ เพราะว่ารีบลงนะครับ เอ่ออันนี้เขาให้เก็บ bee pollen ฮะ แล้วก็ อะไรอะ vacuum vacuum อ่าไอตัวนี้น่าจะเป็นที่ขุดเนาะ ก็คือเก็บ pollen จากที่ขุดนะครับ แล้วก็ตี rhino ห้าตัวนะครับ rhino ก็คือตัวแมลงสีน้ำเงินนะ แล้วก็ตัว เก็บบลูเบอร์รี่นะครับ เก็บบลูเบอร์รี่สิบอัน แล้วก็ ป้อนบลูเบอร์รี่ให้กับผึ้งสิบอัน นะครับ แล้วก็ มีสิบบลูเบอร์รี่นะครับ quest มันจะสัมพันธ์กันนะ quest มันจะสัมพันธ์กัน เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนที่ขุดก่อนนะครับ vacuum vacuum คืออะไรวะ vacuum เดี๋ยวไล่ดูนะ <coughs> magnet vacuum ที่ดูดฝุ่น โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บที่ดูดฝุ่นอ่าเก็บ bee pollen เก็บ bee pollen อ่าหนึ่งหมื่นนะครับ จาก vacuum อ่ะ นะครับ แล้วก็ตี rhino นะครับ rhino ห้าตัว rhino ก็อยู่ตรงนี้ฮะ bamboo สองตัวนะ <coughs> bamboo สองตัวครับ แล้วก็มันจะมีที่ blue flower หนึ่งตัวนะฮะ แต่ว่ามันโดน ตีตุยไปนะครับ เราก็ต้องรออีก สองนาทีครึ่งนะครับ แล้วก็มีที่ clover นะครับ clover มันก็โดนตีตุยไปนะครับ เราก็ต้องรออีกหนึ่งนาทีครึ่งนะครับ อ่ะ รอก่อนนะครับ หนึ่งตัวมันจะเกิดภายในรู้สึกว่าจะห้าหรือสามนาทีป่ะอ่ะเดี๋ยวดูให้นะ ห้านาทีนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ตีมอนเลยแล้วกันครับ ก็ในระหว่างที่รอตีมอนนะครับ เราก็ เก็บบลูเบอรี่นะครับ ฟาร์มเพื่อเก็บบลูเบอรี่รอนะครับ จริงๆถ้าเราตีมอนน่ะมันจะได้มันตีพวกตัว rhino เนี่ยมันจะได้บลูเบอรี่อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ในระหว่างที่เราฟาร์มเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะ drop เป็นบลูเบอรี่ด้วยนะครับ หรือใครรอไม่ไหวนะครับเนี่ยแบบนี้เห็นไหมหรือว่าใครรอไม่ไหวนะครับ ก็สามารถปลูกต้นถั่วนะครับ ถั่วสีเขียวนะครับ ที่ field ได้เลย อันนี้เดี๋ยวพี่ขอฟาร์มไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าต้องรอมอนอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเร่ง speed ให้ อ่ะตัวนี้จะเกิดแล้ว <laughs> เวลามาแล้วนะครับ แต่ว่าตัวมันมันต้องรอ cooldown อยู่ดีนะ เดี๋ยวไปตีตัว cover ก่อนแล้วกันนะ อ่ะ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่สามนะ ตัวนี้เป็นตัวที่สี่ โหออกมาช้าแท้ อ่ะ มาแล้ว อ่ะ เป็นตัวที่สี่ครับ ตีมอนบ่อยๆนะครับ ได้ snowflake ด้วย แล้วตัวนี้รออีกหนึ่งนาทีครึ่งนะฮะ อ๋ออ๋อมีที่ ตรงนี้หรือเปล่า มีที่ เอ่อ นี่ไง มีที่สับปะรดตัวหนึ่งนะครับ ลืมไป อ่าโอเค ตอนนี้ quest ครบหมดแล้วนะครับ ก็คือเหลือแค่ เอ่อ ป้อน ป้อนบลูเบอรี่นะครับ ป้อนบลูเบอรี่ ให้กับ เอ่อ ให้กับ ให้กับ ให้กับผึ้งนะครับ ป้อนบลูเบอรี่ครับ สิบอัน ก็คือที่เราเก็บมาเมื่อกี้นะครับ อืม ให้ตัวไหนดี ให้กบแล้วกันเนาะ สิบอัน อ่ะ โอเค เป็นอันเสร็จ quest นะครับ quest ชื่อ Blueberry for Beesmas นะครับ quest ที่สอง โอเค ส่ง quest เลย โอเค ตัวนี้ได้กล่อง preset มานะครับ กล่อง preset ก็คือไอ้กล่องของขวัญแดงๆนะ ที่เราจะเอาไปให้กับ เอ็น พี ซี เพื่อที่จะรับ ของขวัญของประดับเอาไปติดต้นคริสต์มาสนะครับ อันนี้ก็ได้จาก quest ที่สองนะ แล้วก็ได้ตัว อะไรเนี่ยสาม ticket นะครับอ่าห้า gumdrop หนึ่ง gingerbread นะครับ แล้วก็อ่าอืมแค่นั้น นะครับผม โอเค จบ